สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดที่แล้วนะคะสาวออนก็ให้เด่นที่หนึ่งแล้วก็สี่นะคะ เลขตารางก็เข้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ มาในเลขล่างชุดหกตัวเก้าเจ็ดนะคะ เลขตารางมาสามตัวเนาะเก้าเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็เข้าสี่เจ็ดนะคะ เลขตาราง ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะสำหรับสายรูดวิ่งก็หลุดนะคะกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดก็ได้ไปเนาะสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สองตัวบนล่างนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ขอให้สูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้มานะคะ มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะสำหรับตารางก็จะมีเจ็ด มีสอง มีสาม มีห้า มีเก้า มีหนึ่งนะคะ เด่นที่เจ็ดแล้วก็สองนะคะสำหรับตัวเด่นเจ็ดกับสองนะคะ ในวันนี้เนาะสำหรับสายรูดวิ่งนะคะ สายรูดวิ่งเนาะในสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ ก็รูดวิ่งนะคะที่เจ็ดนะคะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตรงสาวอ่อนนะคะเจ็ดในวันนี้ก็สามารถรูดตามได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหลักเจ็ดนะคะ ก็สามารถเอาสองไปวิ่งรูดแทนเจ็ดก็ได้นะคะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเขียนผิดเนาะ ตัวนี้เป็นเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามถ้าใครไม่ชอบนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็ลองหยิบจับเลขตารางนะคะไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับงวดที่แล้วก็มาล่างมาบนนะคะ มาสี่เจ็ดนะคะ เลขตารางก็เข้าสี่เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดแปดนะคะ งวดที่แล้วเนาะสำหรับงวดนี้ถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวอ่อนพารูดวิ่งก็จับเลขตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ชื่นชอบก็ลองตามได้เนาะคำเตือนนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ชอบก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดห้านะคะ แล้วก็เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดแปดนะคะสำหรับตัวที่ชอบแล้วก็เจ็ดหนึ่งขออนุญาตเพิ่มอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นเจ็ดเก้านะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่หยิบจับไปเป็นแนวทางเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ